ถ้าจะให้เลิกเจ้าชู้เลิกกันไปตอนนี้เลย พี่เล่าให้ฟังว่าอย่างนี้ ตอนพี่อายุ15พี่มีความรักครั้งแรก แล้วก็ผิดหวัง แล้วพี่ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ความรักจริง ๆ มันก็คงเป็นแค่ว่า อยากก็เป็นรักกันเลิกอยากเลิกรักก็ไปเป็นคนอื่น เพราะว่าพี่มีประสบการณ์แบบนั้น ตอนมีเป็นแฟนกับพี่บุ๋มก็มาถามพี่ว่า มีคนบอกว่าเจ้าชู้จริงไหม พี่บอกจริง เลิกไม่ได้ด้วย ถ้าจะให้เลิกเจ้าชู้เลิกกันไปตอนนี้เลย เขาบอกอ๋อโอเคไม่เป็นไร ไอเราก็ไม่เข้าใจหรอกนะเพราะตอนนั้นอายุ20จนวันหนึ่ง เราก็เริ่มรู้สึกว่า เออเราทำร้ายเขาเยอะไปเปล่าวะ เขาอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้นะ เรามีความรักที่ดีแล้วอะแต่เรายังไม่เคยทำดีให้กับเขาเท่าที่เขาทำให้เราเลย
เธอเปลี่ยนความเจ็บช้ำ เธอเปลี่ยนความอ่อนล้าให้กลายเป็นความศรัทธาในความรัก